สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ Cleanmate นะคะ สาธิตวิธีการรีดเชิ้ตโดยเสื้อเครื่องรีดเชิ้ตอัตโนมัตินะคะ เครื่องที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้ก็คือเครื่องรีด เอ่อ เรียกว่า Cuff and Collar นะคะ ก็คือรีดปลายแขนแล้วก็รีดตรงปกก่อนนะคะ เราจะมีการแบบวางแล้วก็ปั๊มตรงปลายแขนแล้วก็ตรง ตรงคอปกนะคะ นี่นะคะ อย่างเสื้อเชิ้ตเนี่ยนะคะ มันจะหมาดๆนิดนึง แล้วเราก็ เอาตรงปลายแขนวางตรงเครื่องนะคะ แล้วก็ตรง คอปกอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินาทีนะคะ ประมาณนี้ ก็จะเป็นการรีดคอปกนะคะ แล้วก็รีดปลายแขนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเสื้อนะคะ มาใส่ตรงหุ่น ตัวนี้นะคะ หุ่นตัวนี้เป็นเครื่องรีดเชิ้ตอัตโนมัตินะคะ นะคะ ก็จะเป็นการเป่านะคะ ด้วยไอน้ำนะคะ หลังจากที่เรารีดปกแล้วก็ปลายแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่เครื่องรีดเชิ้ตอัตโนมัติตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูคุณภาพของการรีดออกมานะคะ นี่ก็จะเรียบแบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็นี่นะคะ อย่างที่น้องเขาสแกนอยู่ เป็นการรีดปกแล้วก็คอก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็จะมาเก็บตรง เอ่อ ปลายแขนนะคะ เพราะว่าที่รีดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นแขนที่ไม่มีจีบนะคะ เราก็จะมาเก็บตรงแขนนิดนึงนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดของเสื้อเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวดูอีกสักตัวหนึ่ง ตอนนี้กำลังเอา เสื้อใส่เข้าไปนะคะ หนึ่งตัวนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ในเรื่องของการรีดเชิ้ตอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วหนึ่งตัวรวดเร็วมาก ถ้าเราใช้แรงงานคนนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะคะ กว่าจะได้หนึ่งตัว อันนี้ก็เดี๋ยวดูคุณภาพการรีดออกมานะคะ ปกก็จะเรียบเลยนะคะ แล้วก็ที่เราต้องมาแต่งก็คือตรงแขนนี่นะคะ แบบนี้จ้ะ เพราะว่าเออจริงๆแล้ว ถามว่ารีดออกมาจากเครื่องรีดเชิ้ตแล้วใส่ได้เลยไหม ก็คือใส่ได้เลยนะคะ แต่คนไทยนี่ก็จะชอบเสื้อที่มีจีบตรงปลายแขน เอ่อ ตรงแขนนะคะ เราก็เลย ตามใจลูกค้านะคะ โดยการเพิ่มตรงจีบตรงแขนให้โดยการแต่งนิดนึง นี่นะคะ ก็ที่เห็นไปแล้วนี่เป็นเครื่องรีดเชิ้ตอัตโนมัตินะคะ ก็คือหนึ่งชั่วโมงเราสามารถรีดได้ประมาณ หกสิบตัวนะคะ ก็คืออย่างน้อยๆก็น่าจะมีสักห้าสิบตัว นะคะ น้องก็จะมาเก็บพวกปลายที่มันเอ่อไม่เรียบนะคะ แล้วก็ปลายเอ่อแล้วก็แขน อันนี้เสร็จออกมาอีกหนึ่งตัวแล้ว ดูอีกสักตัวหนึ่ง นี่นะคะ ก็คือขั้นตอนก็คือเรา เอาเข้าหุ่นรีดรีดเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดให้เข้าทรงนะคะ
อันนั้นน่ะเมื่อไหร่จะทำ
จะมีตัวบอกเวลาอยู่นะคะ ตรงข้างล่างนะคะ ว่าใช้เวลาประมาณสิบวินาทีในของการเป่านะคะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งตัว รวดเร็วมาก เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรีดพวกเสื้อเชิ้ตเอ่อเสื้อยืดนะคะ แล้วก็พวกเสื้อสูทที่เอ่อหรือเสื้อกันหนาวนะคะ ที่เราใช้การเป่าแบบไอน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้การรีดแบบรวดเร็วมาก เดี๋ยวให้น้องสาธิตให้ดูนะคะ ก็คือเป็นหุ่นในเรื่องของการเป่านะคะ เราจะใส่เสื้อโปโลเสื้อยืด ลงไปได้เลยนะคะ ก็คือสวมเข้าไปได้เลย แล้วก็ใช้ไอน้ำเป่า สิ่งที่เราจะมาแต่งก็คือบริเวณแขนนิดๆหน่อยๆนะคะ ไลฟ์สะดุดเหรอคะ น่าจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตแน่เลย เสร็จแล้วหนึ่งตัวอย่างรวดเร็วค่ะ ก็อันนี้ถือเป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้เป็นการรีดแบบเป่าไอน้ำเสื้อผ้าที่เราซักมา ที่มันไม่ค่อยยับนะคะ เราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ในเรื่องของการเป่านะคะ ง่ายมากค่ะ แล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องของการรีดต่อเนาะ นี่นะคะ ภายในโรงงานวันนี้ก็ผ้าเยอะนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือที่เราจะต้องรีดให้ทั้งหมดในวันนี้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นการรีดเสื้อเชิ้ตอยู่นะคะ อันนี้เราจะรีดเตาอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่ผ้าบางชนิดนะคะ อย่างผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถปั๊มด้วยเครื่องรีดเชิ้ตอัตโนมัติได้นะคะ เราก็ต้องมารีดมือนะคะ เตาที่เห็นนี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเตาด้านนะคะ เป็นเตาหนักสำหรับผ้าบางประเภท เช่นผ้ากึ่งกึ่งลินิน ผ้าไหมอย่างนี้นะคะ เราจะต้องใช้เตาแบบนี้ในการในการรีดนะคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องเป่าเชิ้ตเนี่ยเราจะใช้ได้เฉพาะผ้าบางประเภทเท่านั้นนะคะ ผ้าบางประเภทนี้มันจะเป่าแล้วมันจะคืนตัวค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นการรีดแบบเสื้อเชิ้ตที่ไม่สามารถใส่เครื่องรีดอัตโนมัติแบบนั้นได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโต๊ะต่อไป อันนี้ก็เตาแบบเดียวกันค่ะใครที่เข้ามาแล้วรบกวนกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ มีคนติดตามแล้วก็ถามมาทุกวันในเรื่องของเกณฑ์รีดผ้านี่นะคะ จะมีทั้งหมดสามไซส์นะคะที่เราทำ ก็จะมีรีดตัวนะคะ รีดแขน แล้วก็รีดปลายขานะคะ จะมีสามอันนะคะ อันนี้ช่างปองรีดอะไรอยู่นะ เสื้อเหรอ เอากางเกงนะคะ กำลังรีดกางเกงอยู่นะคะ เป็นกางเกงจ้ำขา แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นที่ฉีดน้ำนะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำ แล้วก็จะมีเอ่อสเปรย์อัดกลีบนิดหน่อยนะคะ แต่บางตัวเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้เอ่อน้ำยาอัดกลีบเลยนะคะ จะใช้เพียงเอ่อเป็นน้ำเปล่านะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ อ๋อ อันนี้เรากำลังรีดเหมือนกระโปรง เป็นชุดเดรสเนาะ อันนี้เป็นชุดเดรสนะคะ ที่เป็นเหมือนผ้าระบายระบายนะคะ สวัสดีจากร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อันนี้เป็นกระโปรงแบบ กระโปรงบานนะคะ อ๋อเป็นเดรสเนาะ เป็นเดรสสีชมพูบานนะคะ อันนี้เป็นเตารีดเหมือนเตารีดไอน้ำนะคะ เหมือนเตาเตาเขาเรียกเป็นเตาไอไฟนะคะ ก็คือมีทั้งไอน้ำมีทั้งไฟอยู่ในอันเดียวกัน แต่อันเมื่อกี้นี้คือเป็นเตาด้านหรือเป็นเตาแบบเตาร้อนอย่างเดียวเลยนะคะ ฝั่งนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เจาะจงการรีดแบบเออเฉพาะอันใดอันหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้กำลังรีดเตาด้านอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้อะไรอะเชิ้ตเนาะช่างก๊อต อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ถ้าแบบนี้จะขึ้นเงาไหม ถ้าเป็นเตาด้านนี่เอ่อมันจะถ้าสมมุติว่าเป็นรีดพวกโพลีเอสเตอร์ขึ้นเงาแน่นอนนะคะ ก็ไม่ควรนะคะ ควรจะต้องใช้ไอเตารีดไอน้ำ อันนี้มันจะเหมาะกับผ้าประเภทที่คืนตัวง่าย เช่นลินิน ผ้าไหมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เสื้อเชิ้ตที่มีเนื้อแน่นๆ ที่มันจะรีดแล้วเตาไอน้ำรีดไม่ลงนะคะ เราก็จะใช้เป็นเตาด้านแบบนี้นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้สาธิตวิธีการเอ่อไปแล้วรีดเชิ้ตอัตโนมัตินะคะ แล้วก็พาชมเอ่อโรงงานของ Cleanmate นะคะ ในส่วนของเกรีดผ้าหรือว่าเตารีดเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ คือจริงๆไลฟ์นี้เราไม่ได้ขายสินค้าใดๆนะคะ ก็คือแนะนำในเรื่องของการรีดคุณภาพการรีดนะคะ แต่ถ้าสนใจในเรื่องของเกรีดผ้าเราทำเองเรา ถ้าเกิดเราทำแล้วเดี๋ยวเราทำเราทำเผื่อได้จ้ะ ถ้าสนใจจริงๆนะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ตรงนี้เกมมันจะมีสามขนาดนะคะ ที่เราใช้ก็จะมีอันใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีปลายแขน แล้วก็จะมีการรีดขาอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเซตสามชิ้นจ้ะ โอเค ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ชมกันอยู่ที่ไหนบ้าง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ตอนนี้คนติดตามเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนสนใจเรื่องของการรีดผ้านะคะ นี่นะคะ ที่ฉีดอยู่ก็เป็นที่ฉีดน้ำนะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าเราต่อท่อมาเฉยๆ เพื่ออำนวยความสะดวกจะได้ไม่ต้องเดินไปเติมน้ำบ่อยๆนะคะ สวัสดีจากสงขลานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเตารีดไอน้ำต่อเนาะ มาแล้วด้านนี้ อันนี้กำลังกำลังรีดอะไรอยู่คะ อันนี้เป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกงสแล็กนะคะ อะอะไรนะ อ๋อ อันนี้เป็นผ้าวูนะคะ เป็นกางเกงผ้าวู เป็นสแล็กผ้าวูค่ะ อันนี้เนี่ยผ่านการซักด้วยน้ำมันซิลิโคนมานะคะ กางเกงก็จะไม่เสียทรงแล้วก็ไม่ยับนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ จากตรังนะคะ มีหลายที่มากเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นร้านซักรีดไหมคะ หรือว่าเป็นลูกค้า ถ้าเป็นร้านซักรีดนี่อยากชมหรือว่าอยากให้เราสาธิตอะไรบอกได้นะคะ เรายินดี แชร์ในเรื่องของความรู้เรื่องของการซักการรีดนะคะ อยากได้ที่รีดแขนแขนเชิ้ตใช่ไหมคะ อ๋อ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำเผื่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ ขอหามุมกล้องก่อนจะได้มองเห็น อันนี้เรากำลังรีดตรงขาอยู่นะคะ ร้านซักรีดโดยมากเราจะเจอปัญหาเรื่องของการรีดบางอย่าง ผ้าบางอย่างที่เรารีดไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าเป็นร้านเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะคะ อย่างเกณฑ์รีดผ้าเนี่ย หรือว่าเตารีดที่เหมาะสมกับเนื้อผ้านะคะ อยากได้เทคนิคการรีดจีบกางเกงทรงสแล็ก เพราะว่าจีบหาย เรามีตัวไหนที่เป็นกางเกงสแล็กไหม ที่มีจีบไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ตัวนี้มีจีบไหม อ๋อ ตัวนี้จีบหาย ตั้งจีบไหม เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ ถ้ามีตัวไหนที่ต้องการจะตั้งจีบให้ เดี๋ยว เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ การซักด้วยซิลิโคน มันจะเป็นเครื่องซักแห้งด้วยซิลิโคนนะคะ เราไม่สามารถซื้อน้ำมันซิลิโคนแล้วไปจุ่มกะละมังได้นะคะ มันทำไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องซักแห้งซิลิโคนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ ชมการสาธิตการรีดรีดกางเกงก่อน อันนี้เขาสั่งให้รีดจีบหรือเปล่าอะตัวต่อไปอะ อันนี้กางเกงผ้าวูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ลงรีดทำขายไหมคะ สนใจบอกได้นะคะ เดี๋ยวทำราคากันเองเลยค่ะ ทำเหมือนทำทำใช้อะค่ะ ปกติเราจะมีทำสแปร์ไว้เยอะแยะเลยค่ะ ก็คือทุกโต๊ะรีดจะมีหมด เดี๋ยวกางเกงอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ขอดูก่อนนะคะ ว่าเราจะตั้งจีบได้ไหม คือเราจะต้องสแกนก่อนนะคะ เพื่อให้ทราบว่าลูกค้า request จีบมาหรือเปล่านะคะ คือถ้าเขาไม่ได้ request จีบมาเราก็ไม่ได้รีดจีบเนาะ อ๋อโอเค ตัวนี้รีดจีบพอดีเลยนะคะ มาค่ะ มาชมกัน อันนี้เป็นการรีดกางเกงผ้าวูเนาะ สังเกตดูว่ามันจะมีความแบบเหี่ยวย่นอยู่นะคะ เราจะต้องค่อยๆเก็บทรงนะคะ มีแฟรนไชส์ไหมคะ มีค่ะ แต่เฉพาะในกรุงเทพนะคะ ตอนนี้จะเป็นลักษณะที่เอ่อเอาเสื้อผ้าเข้ามาซักในโรงงานนะคะ เทคนิคการหลบกระเป๋าก็อย่าลืมนะคะ เพื่อเอ่อหลบไม่ให้กางเกงขึ้นขึ้นเงาหรือว่าขึ้นขอบกระเป๋านะคะ แต่ด้วยเตารีดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เอ่อเสื้อผ้าไม่ขึ้นเงาอยู่แล้วนะคะ ปกติเราจะรีดเขาเรียกว่ารีดหัวกางเกงก่อนเนาะก็คือบริเวณเอวบริเวณสะโพกนะคะ แล้วก็กระเป๋าแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมานะคะ ช่างสองช่วยอธิบายหน่อยนะ ตั้งจีบนี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวน้องๆจะได้ไปทำตามได้ ตรงกระเป๋านะคะ เราจะต้องเอ่อพยายามไม่ให้มัน พยายามเลี่ยงหลบตรงที่มันเป็นส่วนหนาของบริเวณกระเป๋านะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดเป็นรอยขึ้นมานะคะ ผ้าแบบนี้เวลาซักแล้วจีบมันชอบหายเนาะต้องมาตั้งจีบให้ลูกค้าใหม่นะคะ เราก็รีดเริ่มรีดบริเวณเอ่อเรียกว่าหัวกางเกงหรือว่าเอ่อขอบกางเกงไล่ลงมานะคะ ส่วนไหนที่เป็นกระเป๋าเราพยายามดึงกระเป๋าออกแล้วก็หลบกระเป๋านะคะ อ่า ตรงบริเวณหัวกางเกงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จับ ขากางเกงแบบนี้เนาะ เพื่อให้มัน ไล่จากด้านล่างขึ้นมานะคะ
จับตะเข็บครับ
อะไรนะ
จับตะเข็บให้มันตรงกัน
โอเค จับตะเข็บให้มันตรงอุ้ยจับตะเข็บให้มันตรงกันนะคะ แล้วก็เริ่มเอ่อไล่ขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ จับให้มันตรงกันเนาะ คือเวลาไล่ตะเข็บเนี่ยเราไล่มาจากด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็จับให้ตรง แล้วก็ด้วยโต๊ะเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะที่ดูดนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ ดึงผ้าให้เรียบก่อนนะคะ แล้วก็วางลงไปมันจะดูดผ้าติดกับโต๊ะนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเอ่อรีดได้ง่ายขึ้นนะคะ พอเราได้มุมของมันแล้วเราก็เริ่มรีด ตรงขาด้านในก่อนนะคะ ที่รีดแขนเสื้อตัวละเท่าไหร่นะคะ มันเป็นเซตนะคะ มันจะมีสามชิ้นนะคะเอ่อตัวแล้วก็แขนแล้วก็ขาค่ะ มีสามชิ้นค่ะ ราคาทั้งหมดสามชิ้น สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็หุ้มอย่างดีเลยค่ะ ส่วนใหญ่เจอจีบที่มาจากร้านอื่น แล้วจับจีบไม่ตรงมาแล้วลบจีบทำใหม่ก็ลำบาก ที่ ที่จีบที่มันไม่ตรงมาทำยังไงอ่ะ เขาบอกว่าไปร้านไปรีดร้านอื่นมาแล้วจีบไม่ตรงแล้วเขาต้องมาแก้ทำยังไง
ต้องตั้งตะเข็บข้างในใหม่
จะต้องตั้งตะเข็บข้างในใหม่นะคะ เหมือนต้องตั้งตั้งแนวให้ใหม่เลยเนาะ
ตั้งแนว
อ๋อ ต้องแนวให้เขาใหม่เลยนะคะ
ต้องไล่ตะเข็บข้างใน
โดยมากเวลารีดลูกค้ารีดเองเนี่ยมันจะขึ้นมาสองจีบสามจีบเนาะ เราจะต้องเลือกอันใดอันหนึ่งให้ลูกค้านะคะ แต่บางอันถ้ามันกางเกงค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วมันเบี้ยวมาเนี่ย บางครั้งมันลบไม่ได้ เราจำเป็นเนี่ยต้องเบี้ยวมาเบี้ยวกลับไหม เบี้ยวมา <laughs> เบี้ยวมาก็เบี้ยวกลับเลยใช่ไหม
ครับไปสร้างจีบใหม่มันก็
เวลาสร้างจีบใหม่แล้วมันมันไม่สามารถที่จะ ลบอันเดิมได้เนาะ มันก็เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เสร็จแล้ว ขาเรารีดด้านในด้านข้างเดียวเหรอ
รีดข้างแล้ว
อ๋อ รีดอีกข้างหนึ่งแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ กางเกง อ่า ก็มีแต่งนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขอไปดูว่าเครื่องซักแห้งยังทำงานอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่งั้นจะพาไปดู ขอบคุณมากค่ะทั้งสอง อันนี้เหรอคะอ่าขอโชว์ อันนี้เป็นเกรีดแขนเนาะ แล้วก็จะมีรีดแขนหรือขา
รีดขาก็ได้รีดแขนก็ได้
อ๋อรีดขากางเกงก็ได้ รีดแขนแขนก็ได้ กางเกงผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ ได้นะคะ จะมีสามขนาดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต่อ อันนี้ผ้าของวันนี้นะคะ ที่เราจะต้องรีดของลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องซักแห้งด้วยซิลิโคนนะคะ ตรงนี้เป็นผ้าที่เราซักเสร็จแล้วจากซิลิโคนนะคะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องซิลิโคนนะคะ ตอนนี้เเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ เหลืออีกประมาณสามสิบกว่านาที อันนี้เป็นหน้าตาของเครื่องซิลิโคนนะคะ ที่เราที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องขนาดใหญ่นะคะ หนึ่งโหลดการซักใช้ได้ประมาณสิบแปดกิโลนะคะ ในเรื่องของใส่เข้าไป แล้วก็หนึ่งรอบการซักประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะ คือการซักเนี่ยมันจะไม่มีน้ำเลยนะคะ ที่เอ่อออกมานี่จะเป็นเป็นน้ำมันพร้อมกับเอ่อ detergent หรือว่าสารทำความสะอาดนะคะ เสื้อผ้าที่ซักแล้วเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเอาให้ดู อย่างพวกสูทจะมีสูทเยอะมากนะคะ สูทแล้วก็กางเกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าที่ซักด้วยซิลิโคนแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยยับนะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู อย่างเงี้ยนะคะ อย่างสูท จี สองพัน นะคะ ก็คืออันนี้เอ่อซักเรียบร้อยแล้วจากซิลิโคนมันจะไม่ค่อยยับ ก็คือเราสามารถเอ่อรีดด้วยไอน้ำได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้าเอ่อพวกแบรนด์เนมต่างๆนะคะ เสื้อผ้าไหมนะคะ แล้วก็ที่เรามีก็จะมีพวกเอ่อที่ซิลิโคนซักแล้วสวยมากก็จะมีพวกนี้ค่ะ พวกเอ่อเสื้อเสื้อกันหนาวนะคะ พวกขนสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะซักด้วยซิลิโคนได้ดีมาก ซักออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะ ก็คือเงางาม ก็จะมีพวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ เสื้อผ้าไหมนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Versace นะคะ ของลูกค้าที่เอามาซัก อันนี้ซักเสร็จแล้วจากเครื่องซิลิโคนนะคะ สังเกตดูมันจะไม่ค่อยยับ สีไม่ตก แล้วก็สีไม่ fade ด้วยนะคะ อย่างสีดำนี่ก็จะไม่ fade เลย ก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของเสื้อผ้าได้ดีมากเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเป็น <laughs> อันนี้เป็นผ้าที่ซักด้วยน้ำมันซิลิโคนแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่เราซักเสร็จแล้วนะคะ ที่จะรอรอรีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตกางเกง เสื้อผ้าทั่วไปนะคะ โอเค พาชมเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม เดี๋ยวยังไงวันต่อๆไปติดตามหน้าเพจได้เลยนะคะ ในเรื่องของการซักนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ